Honda Air Blade 2026 ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้ว และกำลังสร้างความฮือฮาในวงการสกูตเตอร์ด้วยดีไซน์ ล้ำอนาคต เทคโนโลยีที่ล้ำสมัย และสมรรถนะที่เหนือระดับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Automotive Pro Pedia Channel ที่รวมข่าวสารรีวิวและข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับรถจักรยานยนต์และสกูตเตอร์วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับ Honda Air Blade 2026 รุ่นใหม่ที่ Honda ได้ยกระดับให้กลายเป็นสกูตเตอร์แห่งยุคใหม่ อย่างแท้จริง ทั้งในด้านดีไซน์ ความสะดวกสบาย และประสิทธิภาพในการขับขี่ เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Honda Air Blade 2026 มาพร้อมโฉมใหม่ ที่ดุดันและโฉบเฉี่ยวกว่าเดิม ตัวถังออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์ ช่วยลดแรงต้านลมไฟหน้าแบบเลดเต็มระบบพร้อมดีไซน์แบบแยกดาวงเพิ่มทั้งความสว่างและความสปอร์ตทันสมัยหน้าปัดดิจิทัล LCD ดีไซน์ใหม่ แสดงข้อมูลครบถ้วน ทั้งความเร็วระยะทางน้ำมัน และระบบแจ้งเตือนการบำรุงรักษาอีกทั้ง ยังมาพร้อมสีใหม่สุดพรีเมียมเช่นสีดำด้านและสีน้ำเงินเมทัลลิกที่สะท้อนความหรูหรา ด้านเครื่องยนต์ Honda Air Blade 2026 ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ ESP 157cc แบบ 1 สูบระบายความร้อนด้วยน้ำให้กำลังสูงสุด ราว 15.6 แรงม้า ซึ่งถือว่าแรงและประหยัด ในระดับท็อปของคลาสนี้ระบบหัวฉีด PGM-5 ถูกปรับปรุงใหม่ ให้ตอบสนองได้ไวและปล่อยมลพิษต่ำ ตามมาตรฐานยูโร 5 การสั่นสะเทือนของเครื่องยนต์ลดลงเสียงเงียบขึ้นให้การขับขี่ที่นุ่มนวลและมั่นคง ระบบช่วงล่างของรุ่นนี้ถูกพัฒนาให้สมดุลยิ่งขึ้นด้านหน้าใช้โช้คเทเลสโคปิกส่วนด้าน หลังเป็นโช้คคู่รองรับแรงกระแทกได้ดีเยี่ยมระบบเบรกหน้าแบบดิสเบรกพร้อม ABS เพิ่มความมั่นใจในการหยุดรถส่วนเบรกหลังแบบดรัมให้การทำงานที่สมดุลตัวถังที่มีน้ำหนักเบาช่วยให้ควบคุมได้ง่าย และพลิ้วไหว ทั้งในเมืองและถนนโล่ง ในส่วนของฟังก์ชันอำนวยความสะดวก Honda ใส่มาให้แบบจัดเต็มไม่ว่าจะเป็นระบบ Smart Key Smart Key ที่สตาร์ทรถได้โดยไม่ต้องเสียบกุญแจ พร้อมฟังก์ชันค้นหาตำแหน่งรถระบบเก็บของใต้เบาะขนาดใหญ่ จุหมวกกันน็อกเต็มใบได้สบายๆ และยังเหลือพื้นที่เก็บของอื่นๆ อีกมีช่องชาร์จมือถือแบบ USB Type C สำหรับคนรุ่นใหม่ที่ชอบเชื่อมต่อทุกที่ทุกเวลาระบบ Early Stop ช่วยดับเครื่องอัตโนมัติเมื่อหยุดนานและสตาร์ทเครื่องใหม่เพียงบิดคันเร่งช่วยประหยัดน้ำมันและลดมลพิษ พูดถึงความประหยัดแล้ว Honda Air Blade 2026 ถือเป็นสกูตเตอร์ที่ประหยัดน้ำมันสุดๆ ด้วยเทคโนโลยี ESP ที่พัฒนาใหม่ สามารถทำอัตราสิ้นเปลืองได้กว่า 45 กิโลเมตรต่อลิตรถังน้ำมันขนาด 4.4 ลิตรทำให้ขับขี่ในเมือง หรือเดินทางไกลได้อย่างมั่นใจ โดยไม่ต้องเติมน้ำมันบ่อย ด้านความสบายในการขับขี่เบาะนั่งถูกออกแบบใหม่ ให้โอบรับสรีระมากขึ้น รองรับทั้งผู้ขับและผู้ซ้อนอย่างดีแผ่นพักเท้ากว้าง และตำแหน่งแฮนด์บาร์ถูกออกแบบ ให้เหมาะกับท่าทางการขับขี่ลดอาการเมื่อยล้าในการเดินทางไกลระบบกันสั่นของตัวรถ ก็ได้รับการปรับปรุงให้มีความนุ่มนวลและนิ่งขึ้น Honda Air Blade 2026 ไม่ได้เป็นเพียงสกูตเตอร์ทั่วไป แต่เป็นสกูตเตอร์ที่สะท้อนตัวตนของคนรุ่นใหม่ อย่างแท้จริง ด้วยรูปลักษณ์ที่สปอร์ตเทคโนโลยีล้ำยุค และงานประกอบระดับพรีเมียมมันเหมาะทั้งกับวัยรุ่นคนทำงานหรือใครก็ตามที่มองหาความคุ้มค่าและความเท่ในคันเดียว อีกหนึ่งสิ่งที่น่าชื่นชมคือความใส่ใจต่อสิ่งแวดล้อม Honda ได้พัฒนาเครื่องยนต์ eSP ให้เป็นมิตรกับธรรมชาติมากยิ่งขึ้นลดการปล่อยคาร์บอน และเพิ่มประสิทธิภาพการเผาไหม้เพื่อเป้าหมายของแบรนด์ในการมุ่งสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอนในอนาคต โดยสรุปแล้ว Honda